ครับผมนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ มาพบพอผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ ครับพี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ แล้วก็มาแจ้งนะครับนี่คือ อ่าข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ เป็นข้าวเจ้านาปีนะครับข้าวเจ้าในกระแสนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ อ่า หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะครับก็พามาเบิ่งสต็อกเขานะครับ นี่คือยังมีเหลืออยู่ด้วยครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ เป็นข้าวเจ้านาปีต้นเตี้ยนะครับ อ่าเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ อันนี้ ขออนุญาตย้ำนะครับ ผมนำเขามากิโลละหนึ่งใบเทาและหนึ่งใบม่วง นะครับ แต่ว่าแบ่งปันพี่น้องแค่ อ่าหนึ่งใบฟ้านะครับ หรือว่ากิโลละห้าสิบบาทนะครับ มีสองใส่ ใส่ข้างล่างคือ อ่ายี่สิบโลนะครับนี่ครับครับ กระสอบละพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ จากพันสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ ปีนี้ครบสิบปีนะครับ ซอยค่าขนส่งร้อยหนึ่งนะครับ ส่วน นะครับข้างบนเป็นกระสอบสิบโลนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับ ซอยค่าขนส่งห้าสิบบาทเหลือเจ็ดร้อย นะครับ สรุปก็คือกระสอบละยี่สิบโลนะครับ ราคาถึงหน้าบ้าน นะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะครับ อยู่ที่ พันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนข้างบนสิบโล เหลือแค่เจ็ดร้อยบาท นะครับ อันนี้คือสต็อกที่ มีอยู่และกะ ที่พี่น้องสั่งมาก็อยู่น้ำกันนะครับเด้อ นะครับ อันนี้คือ ของล็อตสองผมยังไม่ได้ส่งให้นะครับกำลังจะทยอยส่ง นะครับ เรากา มีพี่น้องนะครับที่สั่งจองมานะครับ อยู่ด้านล่าง อันนี้ผมกะ เอ่อ ล็อกไว้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้คือ เอ่อเพิ่นจะให้ส่งที่หลังนะครับ เพิ่นบ่ฟ้าวนะครับ กับประมาณ ห้าสอบนะครับ ก็คือเอาไว้ข้างล่าง นะครับหาหกสอบครับของพี่น้องทาง เอ่อบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็ การนี้ไว้เพิ่นแล้วนี่ครับ สอบสี ที่ต่างหมู่นี่ครับ ก็คือ ของเพิ่นนะครับ อันนี้จองไว้แล้ว นะครับกะยังพอมีเหลือได้ครับ เด้อประมาณ สองสี่ประมาณยี่สิบห้าสอบนะครับ ยี่สิบห้าสอบ เอ่อ ก็มีของพี่น้องนำนะครับ ผมบ่แน่ใจว่าที่เพิ่นจองมาจักสอบนะครับ ก็เอาเป็นว่าเหลืออยู่ประมาณยี่สิบสอบแล้วกัน นะครับ มีพี่น้องสามารถจะรอส่งรอสองอีกนะครับ ทั้ง สิบโลและก็ยี่สิบโล นะครับ ตอนนี้ท่านท่านใดสนใจนะครับก็ยังพอมีแบ่งปันอยู่ นะครับ ประมาณยี่สิบสอบแล้วกันนะครับ ตีกลมๆไว้ เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ สนใจกับศูนย์เก้าสาม สองสองเจ็ดแปดเก้าแปดห้านะครับ ศูนย์เก้าสาม สองสองเจ็ดแปดเก้าแปดห้า นะครับสำหรับมื้อนี้วันที่สิบนะครับนี่ครับ วันที่สิบนะครับ อ่าธันวาคมหกแปดนะครับ พี่น้องที่สั่งหอมออลวีไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวอดใจรอจะหน่อยนะครับเด้อนะครับรอบสอง นะครับมื้อนี้ผมขออนุญาตอ่า เป่าทำความสะอาดนะครับนี่ครับเตรียม สถานที่ นะครับเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์นะครับ จะเป่าทำความสะอาดอ่า ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ นะครับ พอดีพี่น้องเพิ่นสั่งมากกะ ยังบ่ให้จัดส่งอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเก็บเกี่ยววันที่สามหอมที่หก นะครับกะตากแล้ว นะครับเก็บไว้แล้วนะครับ เหลืออยู่ล็อตหนึ่งครับ พูนครับ นะครับกะ เดี๋ยวจะเก็บมือนี้นะครับ ครับก็จะเอามาเป่าทำความสะอาดแล้วก็จะจัดส่งให้พี่น้อง นะครับ มืออื่นนะครับเป็นต้นไปนะครับเด้อสำหรับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับพี่น้องที่สั่งมาเต็มที่สิบห้า พฤศจิกากับรอบยี่สิบพฤศจิกานะครับจะจัดส่งให้ก่อนนะครับคิวส่งอยู่ ผมขอโควตาเพิ่มอยู่ ยี่สิบห้าสอบนะครับนะครับยี่สิบห้าสอบ นะครับต่อต่อมือนะครับจะเริ่มส่งแต่สิบเอ็ดไป นะครับเพราะว่ามือนี้วันที่สิบนะครับเพิ่นปิดนะครับจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับนาดำหนึ่งต้น นะครับเป็นข้าวเหนียวนาปีกะ อ่ายังพอมีแบ่งปันอยู่ด้วยครับเด้อนะครับราคากระสอบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับ อ่ายี่สิบโลแล้วก็สิบโลนะครับเหลืออยู่แค่หกร้อย นะครับสำหรับหอมขาววิสุทธิ์ปีนี้ผมจัดโปรพิเศษนะครับเป็นการ ขึ้นกำไรหรือว่าขอบคุณลูกค้านะครับก็คือฟรีค่าขนส่งนะครับจากราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับปีนี้ผมอ่า ซอยค่าขนส่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเหลืออยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึงหน้าบ้านนะครับทั้งสั่งใหม่และก็สั่งเก่านะครับใส่โปรเดียวกัน นะครับก็ขออนุญาตอัปเดตนะครับสำหรับมื้อนี้วันที่สิบ นะครับจะทำการแพ็คนะครับทำการเป่า ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์แล้วก็จะ ทำการเริ่มจัดส่งนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไปเลยครับเด้อ นะครับก่อนจัดส่งผมก็จะโทรนะครับแจ้งพี่น้อง นะครับว่าจะส่งของให้ส่งเขาให้ นะครับตั้งแต่ มื้ออื่นเป็นต้นไปนะครับสำหรับพี่น้อง ที่สั่งมาก่อนก็จะส่งให้ก่อนนะครับที่สั่งมาแต่สิบห้าช่วงสิบห้า ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ กะล็อตหนึ่งนะครับอยู่ อ่ายี่สิบห้ากระสอบนะครับก็จะลั่นไปเรื่อยๆ นะครับครับกกราบขอบพระคุณ นะครับอีพ่ออีแม่ นะครับลุงอาปานาบ่าวนะครับ เอฟ ซี แฟนเพจหมิงพันเขาทุกคนทุกท่านนะครับที่เมตตานะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับด้วยดีตลอดสิบปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็ยังได้รับความเมตตาแล้วก็ เชื่อมั่นใน พันธุกรรมเขาและก็ที่การ ผลิตนะครับการจัดทำนะครับผมเองก็พยายามจะ อัปเดตจะรีวิวนะครับทุกขั้นตอนนะครับก็คือจากเม็ดข้าวปลูกจนมาฮอดเม็ดข้าวเปลือกอีกรอบหนึ่ง นะครับด้วยความหมายคำว่า ความว่าชัดเจนนะครับแต่ก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะครับตามสโลแกนผมนะครับ ปลูกด้วยมือนะครับแบ่งปันด้วยใจ นะครับเอาราคาแบ่งปันพี่ปันน้องนะครับเอากัลยาณมิตรที่ดีนะครับเอาภาคีเครือข่าย นะครับเอาพี่เอาน้องนะครับบ่เป็นขายสร้างตึกนะครับอย่างข้างหลังนะครับ ซื้อมาราคาโลละพันโลละห้าร้อยนะครับกับแบ่งปันแค่ ห้าสิบบาทนะครับถ้าเฉพาะเขาอีหลีก็อยู่ประมาณ สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับมันมีค่าขนส่งค่าโนนค่านี้ขนาดน้ำนะครับฮอดพี่น้องแล้วก็จะน่าจะประมาณห้าสิบบาทนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมหมิงพันธุ์ข้าวนะครับก็อัปเดตประมาณนี้นะครับก็ มื้อนี้จะทำการเป่าทำความสะอาดข้าวแล้วก็จะเริ่มจัดส่งนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับเด้อ นะครับพี่น้องที่สั่งจองมาก็เดี๋ยวผมจะทยอยส่งนะครับก่อนส่งก็จะจัดแจงนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับทางภาคเหนือ นะครับปีนี้มาหลายนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับกราบขอบคุณพี่น้องภาคอีสานนะครับที่ยังให้การสนับสนุน นะครับทุกสายพันธุ์นะครับที่ ปลูกปีนี้นะครับผมเองก็จะพยายามนะครับสรรหาหรือว่าคัดพันธุ์นะครับตามที่พี่น้องอยากได้ นะครับมีหลายคนหลายท่านจะโทรมาคุยนำอยากได้อยู่น่าจะปีหน้าปีนี้ ก็จะนำเข้าอยู่ประมาณจักสองสามสายพันธุ์นะครับก็คือเอาให้มันตอบโจทย์พี่น้องนะครับบางสายพันธุ์ใดที่มัน ผมเอามาลองซื้อนะครับปีหน้าก็จะ ยกเลิกไปนะครับก็คือ เต็มที่ก็อยากจะอยู่ จักประมาณ เน้นข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าถ้าหลายสายพันธุ์หลายมันก็หลายขั้นตอนมันก็จะช้านะครับจะพยายามเน้นข้าวเหนียวเป็นหลักนะครับก็จะเอาข้าวเจ้าจัก สามสายพันธุ์ นะครับข้าวเหนียวจัก ห้าหกสายนะครับรวมๆก็อยู่แปดบ่เกินสิบสายนะครับเพราะว่า ยิ่งหลายสายพันธุ์นะครับการเฮ็ดมันก็ หลายขั้นตอนนะครับหลายขั้นตอนก็จะยากนะครับ โอเคเนาะครับนี่ก็อัปเดตประมาณนี้ครับสำหรับ พี่น้องที่สนใจนะครับข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับกระสอบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ กิโลนะครับกระสอบเล็ก สิบ กิโล เจ็ดร้อย บาท นะครับถึงหน้าบ้าน นะครับ สนใจ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับกราบขอบคุณและสวัสดีครับ แก้ว